สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ Coach Bank นะครับ กับแคมเปญ Fit Anytime by Gym Monkey ซึ่งวันนี้ผมมีโปรแกรมง่ายๆที่ให้ทุกคนสามารถนำไปใช้ออกกำลังกายกันที่บ้านในช่วงนี้ได้นะครับ เริ่มจากการเตรียมอุปกรณ์ง่ายๆเลยนะครับ นี่เลย ขวดน้ำขนาด ห้า ลิตรนะครับ ถ้าเทียบกับดัมเบลเนี่ยก็ประมาณ ห้า กิโลกรัมนะครับ ท่าที่เราจะใช้ในการออกกำลังกายวันนี้ก็คือการเล่นในส่วนของหัวไหล่และแขน อ่ะ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่า ท่าที่เราจะฝึกกันวันนี้มีท่าอะไรบ้าง เรามาเริ่มกันท่าแรกง่ายๆเลยนะครับ กับท่าที่เรียกว่า Up raise Row นะครับ ยื่นปลายเท้า กับหัวไหล่อยู่ในระดับเดียวกันนะครับ อ่ะ มองตรงไปข้างหน้า เกร็งหน้าท้องนิดนึงนะครับ อ่ะ ยกขึ้นมา อึ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง นะครับ เป็นท่าง่ายๆนะครับ กล้ามเนื้อที่ได้เนี่ยก็คือในส่วนของ upper trapezius upper trapezius คือตรงไหนครับ คือตรงช่วงระหว่างตรงนี้ นะครับ อ่ะ ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ สิบสองถึงสิบห้า ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะครับ โอเค มาถึงท่าต่อไปนะครับ ท่าที่สอง เรียกว่าท่า front raise นะครับ ลักษณะการยืนจะคล้ายๆกับท่าแรกนะครับ อ่ะ มาเริ่มกันดูครับ ความแตกต่างตัวนี้จะได้ในส่วนของกล้ามเนื้อ anterior deltoid ก็คือไหล่หน้านั่นเองนะครับ ยกขึ้นมา หนึ่ง ค้างไว้นิดนึงนะครับ ค่อยๆลง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง โอเค ครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ สำหรับท่านี้ ห้า กิโลแค่นั้นเองนะครับ แต่สามารถเรียกเหงื่อได้ ท่าที่สาม lateral side raise นะครับ อ่ะ นี้จะได้ในส่วนของ medial deltoid นะครับ ไหล่ด้านข้าง ยกขึ้นมา หนึ่ง ช้าๆนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด เอ็ดสิบสอง โอเค เรามาถึงท่าที่สี่กันแล้วนะครับ ท่านี้ จะเป็นการเล่นในส่วนของ posterior deltoid ก็คือไหล่ด้านหลัง อย่างนี้นะครับ มีชื่อท่าว่า reverse fly นะครับ ลักษณะของท่านี้เราจะโน้ม เอนตัวไปหน้านิดนึงนะครับ หลังตรง เกร็งหน้าท้องขึ้นนะครับ ไปด้านข้างนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สิบสองโอเค เรามาถึงท่าสุดท้ายกันแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ ก็คือท่าในส่วนของ bicep curl นะครับ จะเป็นการเล่นในส่วนของหน้าแขนตรงนี้นะครับ ที่เราเรียกว่า bicep ท่าง่ายๆนะครับ ยืนตรงขึ้นมาเลย หลังตรง นะครับ เกร็งหน้าท้องแอนอกขึ้น ยกเกร็งมาหน้า ค่อยๆลงต้าน ไม่ต้องกำแน่นนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เอ็ด สอง โอเคครับ ก็ จบแล้วนะครับสำหรับ ห้า ท่าออกกำลังกายง่ายๆสำหรับ คลิปนี้ของ Coach Bank นะครับ ฝากประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ สำหรับท่านใดที่ สนใจอยากออกกำลังกาย กับ Personal Trainer ส่วนบุคคลที่เรียกได้ว่า หล่อล่ำและดีที่สุดในย่านราชพฤกษ์นี้ แนะนำเลยครับ Gym Monkey เปิดพร้อมให้บริการอยู่ตลอดนะครับ สำหรับในช่วงนี้นะครับที่ หลายๆที่มีการปิดตามคำสั่งของรัฐบาลที่ Gym Monkey ของเราเนี่ยก็ ไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของการทำความสะอาดการฆ่าเชื้อโรคนะครับ เรามีการฉีดพ่นอยู่ตลอดเวลา นะครับ ทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆวันเว้นวัน นะครับ ค่อนข้างเรียกได้ว่าอย่าว่าแต่เชื้อโรคเลยครับ แมลงสาบที่ได้กลิ่นอยู่ในท่อยังดิ้นตาย นะครับ อ่าสำหรับช่วงนี้ คนที่อยู่บ้านไม่มีเวลาดูแลตัวเอง กลัวอ้วนกินเยอะนะครับ ลองใช้คลิปที่ผมแนะนำวันนี้ ลองไปฝึกดู